สวัสดีครับพี่น้องบ่าวโจพาแซ่บครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวโจก็จะพาพี่น้องนะครับเฮ็ดซุปหน่อไม้ส้มนะครับพี่น้อง ซุปแบบบ้านๆนะครับพี่น้องบ่ได้ใส่ปลาเด้อพี่น้องซุปธรรมชาตินะครับพี่น้องครับนี่บักพริกนะครับบ่าวโจกีไปแล้วนะครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ใส่ลงไปแล้วครับพี่น้อง บักพริกมีหัวหอมนะครับแล้วก็กระเทียมครับพี่น้อง ตำเลยครับพี่น้อง แล้วก็ใส่ตัวนี้เลยนะครับพี่น้อง หน่อไม้ส้มนะครับพี่น้องบ่าวโจไปต้มแล้วนะครับ ใส่ไปเลยครับ อันนี้พวกหอมนะครับพี่น้อง มีหอม
บ่เห็นหอม
นะครับหอมนะครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลยครับ มีใบขิงพร้อมด้วยครับพี่น้องอยู่ในนี้ครับ บ่าวโจซอยใส่แล้ว พวกเครื่องปรุงนะครับพี่น้อง น้ำปลานะครับใส่ลงไปเลยครับ ปลาแดกนะครับ ผงชูรสครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลยครับ แนวนัวครับพี่น้อง ที่เด็ดเท่านะครับพี่น้องข้าวคั่วได้อพี่น้องคั่วใหม่ๆครับพี่น้องค่อยหอมครับคั่วใส่ใบมะกรูดด้วยครับพี่น้อง ครับใส่ทุกอย่างลงไปครบแล้วก็ตำมันเข้ากันได้แล้วครับพี่น้อง น้ำลายแตกแล้วครับพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้องหิวกองเขามาเด้อครับพี่น้อง แซ่บๆน้ำบ่าวโจครับมื้อนี้ แซ่บคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโจสิไป ใส่จานนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับอยู่กับบ่าวโจนะครับพาแซ่บด้วยครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับบ่าวโจก็จะได้เฮ็ด นะครับซุปหน่อไม้ส้มครับพี่น้องกับ แกล้มกับบักถั่วด้วยครับพี่น้อง แล้วก็ต้นหอมนะครับพี่น้องแล้วก็ปลาทูด้วยครับพี่น้องมื้อนี้ครับ เดี๋ยวมาแซ่บๆกับบ่าวโจด้วยครับพี่น้องนะครับ มาซูมกันเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ครับ แซ่บๆกับบ่าวโจครับมื้อนี้ นะครับหน่อไม้ส้มนะครับมาอยู่ฮอดเกาหลีนะครับนำมาฮอดนะครับพี่น้องนำมาฮอดเกาหลีนะครับพี่น้องหน่อไม้ส้มครับ กับปลาทูครับพี่น้อง ปลาทูย่างนะครับพี่น้อง นะครับ คุยคำใหญ่ๆครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้อง เลิกงาน เพิ่งเลิกงานนะครับพี่น้อง เลิกมาค่ำนะครับพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดอันเมนูง่ายๆครับพี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บนะครับพี่น้อง เมนูนี้ครับ เป็นเมนูซุปหน่อไม้ส้มนี่ครับ หอมใบขิงเลยครับพี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้มครับ บ่าวโจ้ซอยใบขิงใส่พร้อมนะครับ แซ่บครับพี่น้อง กินกับบักเขือนะครับ กับบักถั่วครับพี่น้อง ปลาทูครับพี่น้อง ได้กินแบบนี้แหละ คิดฮอดบ้านเฮาครับพี่น้อง หน่อไม้ส้มเนี่ยครับ คิดฮอดแต่ตอนเป็นเด็กน้อยครับพี่น้อง แม่เพิ่นซุปให้กินนะครับ แต่น้อยๆครับ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ซื้อครับพี่น้อง จกเอาอยู่ไหเอาครับ อันนี้บ่าวโจ้ซื้ออยู่ร้านไทยครับพี่น้อง เพิ่นขายเป็นถุงครับพี่น้อง กับบักถั่วครับพี่น้อง ลงไปซื้อร้านไทยนะครับ มาเลิกงานนะครับพี่น้อง ข้าวเหนียวแน่พี่น้อง นะครับ บ่ย้านลำบากครับพี่น้อง คันเฮ็ดกับข้าวเป็นครับ บ่ย้านอดตายครับพี่น้อง มาอยู่ประเทศเกาหลีครับ หากินได้ครับพี่น้อง กับข้าวบ้านเฮา มีขายนะครับ แต่ว่าต้องมาเฮ็ดเอาเลยพี่น้อง วัตถุดิบมีนะครับ แต่ว่าอยู่ลางหม่องนะครับ หม่องกันดารแน่ก็สิหาซื้อยากนะครับ บ่ได้อยู่ในเมืองนะครับพี่น้อง บ่มีร้านไทย แต่บ่าวโจ้นี่อยู่ใกล้ร้านไทยครับพี่น้อง ร้านไทยอยู่หน้าห้องนะครับ เอาไว้มื้อหน้าเด้อครับพี่น้อง มื้อวันหยุดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโจ้สิไปพาพี่น้องนะครับ ไปเก็บอันหมากเกาลัดเด้อครับพี่น้อง สดๆ ครับพี่น้อง อยู่เทิงภูเขานะครับ ฝากพี่น้องนะครับ กดติดตามไว้นะครับพี่น้องนะครับ จะได้พ้อนะครับ EP นะครับ ดีๆ นะครับ ของบ่าวโจ้นะครับ แซ่บครับน้องครับผม ซุปแบบบ้านเฮาครับพี่น้อง แบบบ้านๆ นะครับ บ่าวโจ้อันไว้ซุปใส่ปลาเลยพี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้มครับ แล้วแต่คนมักเด้อครับพี่น้อง ว่าสิใส่ปลาบ่ใส่ ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้นะครับพี่น้อง หน่อไม้ส้มถุงนี่ครับ แซ่บคือกันครับพี่น้อง คือกันครับกับหน่อไม้ส้มบ้านเฮา ครับ สำหรับพี่น้องนะครับ อยากเบิ่งนะครับ แบบใดนะครับพี่น้องนะครับ ฝากคอมเมนต์ด้านล่างนะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโจ้สิไปถ่ายให้เบิ่งนะครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นนะครับ เก็บเห็ดนะครับพี่น้อง นำภูเขา คันบ่าวโจ้มีโอกาสนะครับ เดี๋ยวบ่าวโจ้ไปถ่ายให้เบิ่งนะครับพี่น้อง อยากไปแต่หว่านแหแล้วครับพี่น้อง อยากเฮ็ดคลิปหว่านแหให้พี่น้องเบิ่งนะครับ หาปลานะครับ ปลาบ้านนี้นะครับ หลายๆ นะครับพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆ นะครับพี่น้อง เดี๋ยว EP หน้านะครับ บ่าวโจ้ไปหว่านให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ ที่ว่ากดติดตามนะครับบ่าวโจ้นะครับ แล้วก็เบิ่งนะครับบ่าวโจ้นะครับ บ่าวโจ้ก็เว้าทันได้เก่งปานใดนะครับพี่น้องเนาะ ใจพยายามนะครับพี่น้อง พยายามเฮ็ดให้มันดีที่สุดแหละครับพี่น้อง ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแหน่เด้อครับพี่น้อง บ่าวโจ้พาแซ่บครับ สำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวโจ้ก็อิ่มแล้วล่ะครับพี่น้อง ก็ผิดพลาดหม่องใดนะครับ ก็บ่าวโจ้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้บ่าวโจ้นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ พี่น้อง ให้บ่าวโจ้นะครับ พัฒนาคลิปต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ขอบคุณครับพี่น้อง